โอ้โอ้โอ้มันปวดหัวปอดพี่น้อง เพิ่นว่าสี่ปีมันบ่ไหลเบิ่งดูบัดนี้เบิ่งแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ได้
มาพบกันอีกแล้ว กับพ่อหมอวุฒิพ่อหมอเกษตรมื้อนี้ มาหาเกษตรกร ผู้ที่ทักเข้าไปในเพจ บอกว่าอย่างมีปัญหาหนาตายว่าซั่นเนาะ พ่อหมอก็เลยจะมาซอยแก้ปัญหา ไปเฮาไปเบิ่งกันว่าผู้นั้นเป็นไผอยู่ไสไป
อยู่ไสนอกบัดนี้ เป็นผู้ใดทักเพจไปหาแม่นเจ้าบ่ ฮะ แม่นอยู่บ่ เออเออ เอาเห็นยังอยู่ล่ะ เห็นอยู่บ่บัดนี้ ดีจัง
มีอันไหนคือทักไปหา
มันยางมันนั่นนาตายมันกรีดน้ำยางบ่ออก
น้ำยางมันบอก
เออ
คือลักษณะปัญหานี่ที่ทักเข้าไปนี่อยากให้มาซอยว่าซั่นเถอะ
เอออยากเอาปุ๋ยมาใส่ให้มาหาปุ๋ยมาใส่มาแก้ไขให้
ห่วย บ่ได้ขายปุ๋ยได้อเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยไม่ได้ขาย
บ่เหลีบ่ได้ขายปุ๋ยมาซอยมาซอยฟรี
เออ
ก็ที่ทักเข้าไปมาซอยฟรีนี่ล่ะเอาเอาคุยมากกับท่านได้ลืมลืมถามซื้อหยังเกาะ
เออ พอประวิตรบ้านหนองบัวหมู่หาตำบลช่างเผือกอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
นะครับใส่
ช่างเผือกหมู่หา
มองใดที่ว่ามันเป็นมันกรีดบ่ออกเอานี่เพิ่งมากรีดติ
เออ
มันคือออกอยู่สั่นคือว่าบ่ออก
เอามันเป็นบางต้น
มันเป็นบางต้น
เออ
เอาต้นไหนพาไปเบิ่งไง
พี่พี่สร้างพี่ละ
มันเป็นทางไหน
พี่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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันหลายต้นอยู่เด้
แง้มซูนเบิ่งก็สิฮู้ตัวว่าทำไดก็ได้มันใส่มือเจ้าบ่ติ
พี่พี่ต้นนี้
โอ้
ห้อยขีดมันบ่ออกหลายปีแล้วนี่
มันบอกหลายปีแล้ว
พี่เดี๋ยวห้อยกี่หลายปีแล้วบ่ออกพี่
คือ
แต่ละทางกรีดมัน
อันนี้อันนี้มันเป็นการเสียโอกาสบ่
ห้อยก็เสียแล้วเนาะ
คือว่าเสีย
มันเสียตอนบ่ได้เงิน
บ่ได้เงิน
มันบ่ได้เงิน
ยางยางบ่ออกก็บ่ได้เงิน
อย่างบ่ออกเลยบ่ได้เงิน
เออ
เอาเดี๋ยวมื้อนี้ทักไปแล้วก็บ่ให้เสียผลประโยชน์ตัวนั้นก็สิบ่ซอยมันไหล
เออ
เนาะ
อืม
เดี๋ยวขอตรวจเบิ่งจักหน่อยก่อนตรวจจักหน่อยเด้อ
คือหมอตรวจโรงพยาบาล
ตอนไปโรงพยาบาลตอนนี้
ห่วย
ห่วย
โอ้โอ้โอ้มันปวดหัว
มันปวดหัว
มันปวดหัวมันปวดหัวมันคิดไหลมันเลยบ่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิหาวิธีซอยแก้มัน อันดับแรกต้องเอายาพารามันกินเดี๋ยวหายาพาราก่อนนั่นยาวิเศษได้บ่นี่
โอ้มนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้ยางกินให้กินเอง
ฮะ
ให้ยางกินให้กินเอง
หายากิน <laughs> มันปวดหัวเอายามันกินก่อน นี่นี่นะเออสิแก้ปัญหาให้ต้นนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสิขอเฮ็ดพิธีจังหน่อย
อืม
เดี๋ยว โอ้มนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอามานี่
แม่นยังจะว่า
ลูกปืนบ่ฮึ
ปืนบ่ฮึ
ปุ๋ย
ลูกปืนมันยิงต้นยางมันออกกัน
ลูกปืนมันยิงต้นยางมันออกกัน
นะ มันโมแมนปุ๋ย
อืม
นี่ล่ะคือของที่สิมาซอย เนาะเอา โมแมนข่าวสารเสกเด้ เป็น สิ่งนวัตกรรมใหม่ ที่บ่เคย เห็นบ่เคยพอ แต่ขนาดพ่อหมอยังบ่เคยพอ
แต่ขนาดพ่อหมอยังบ่เคยพ้อ
แต่จะมาซอยเหลือเกษตรกร เอาวานเจ้า อันนี้ก็คือเป็นวิธีการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร ก็คือมาซอยฟรีบ่ได้คิดเงินแม้แต่บาทเดียว อย่าคิดว่าสิเสียเงินบ่ได้เสีย ยกเว้นเธอว่าสิหาไก่มาต้มให้กิน
สิหาไก่มาต้มให้กิน มาไว้ก่อนบัดนี้
เออหมายไว้ที่
แมนไม่เจ้าอย่ามาลอยกีดก่อนข่อยเด้
เฮ้ยไม่ได้ขี่ง่ายแล้ว
พักไปจักปีก็อันทุกอย่างนาตายนี่
โอ้ หลายปีแล้วหลายเออ
หลายปีแล้ว เสียโอกาส
แม่นบ่
คันมันมันไหลกันเลยก็หลายบาทแล้วแต่ละต้นขาดรายได้ไปหลายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นนี่ค้ำมึงเนี่ย
ขี้ห่อนปะ
มันทิ้งหอนมันไข่บ่โอ้นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นเอาเอาวานเลยวานเลย ในการวานแก้ไขปัญหาบ่ว่าสิใส่ปุ๋ย หรือว่าฮอร์โมนตัวใดก็สร้าง ขอให้มีน้ำมีความชื้น ถ้าบ่มีความชื้นว่านไปแล้วซอยไปแล้วมันก็สูญเปล่า อย่าลืมนะครับต้องมีน้ำความชื้นน้ำเนาะบ่แม่นว่าปุ๋ยเทวดาหรือบ่แม่นว่าหมอเทวดาแต่นี่หมอเกษตรซอยได้อย่าลืม
ยางยางมีครูแล้ว
อย่างมันมีครูหรอคนมีครูไปล่ะ
บ่แล้ว
ไปคนบ่ทันมีครูว่าซั่น
หาครู กรีดยางกับมากรีดผู้เดียวได้เลยนี่ว่ามีครูอยู่
นั่น
หาติดต่อมาให้เนี่ย
<laughs> คนมากินซอยได้มันสั่นอย่าได้โอ้ยบ่ซอยจะได้เรื่องยางนะซอยได้อยู่ได้
เป็นไรที่มันซอยบ่ได้ไป
เออ นี่นี่
ต้นนี้บ่
มีตัวหนึ่ง
เอาเขาก็เฮ็ดมาหลายต้นละเอาอีกต้นหนึ่ง
อืม
ต้นสุดท้าย
นี่ละอันนี้คือต้นอีกต้นหนึ่งต้นสุดท้ายแล้ววาดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับทั้งหมดกับสิบต้นที่ได้เฮ็ดไว้เนาะมื้อนี้กับวันที่สิบเก้าเดือนเมษายนเดี๋ยววันที่สิบเก้าเดือนพฤษภาคมเดือนหนึ่งอย่าเฝ้ากรีดก่อนเด้เฮาจะมาติดตามผลเบิ่งว่าที่เฮ็ดไว้สิบต้นนี่มันสิเป็นจังไดไปมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้วโอ้เอามื้อนี้กับวันที่สิบเก้าพฤษภาแล้วเฮาก็สิมาติดตามผลที่ไปเฮ็ดแปลงไว้เนาะของร้อยเอ็ดของอำเภอสุวรรณนะครับไปเฮาไปเบิ่งกัน
เดี๋ยวละ
สวัสดีครับ เป็นจังได
กรีดยาง
เฮ้
ห้วยห้วยห้วย
กรีดยางร่องมึงตัวบันนะปุ๋ยใส่ไปเหรออืม
หยิบลองเบิ่งติ แม่นเฮ็ดหยังไว้น่ะคือจำสาแท้พุ่นน่ะเฮ้
หลายปีเหรอ <laughs> กรีดยางร่องมึงแล้ว
บ่เชื่อกันปานนั้นติ
เออมันหลายปีเหรอ
โอ้นี่ครับเฮาเฮ็ดไว้
เลยมาร่องมึง
อันนี้เฮากลับมาอีกรอบนึงมาติดตามผลของพ่อใหญ่ประวิตรที่มาเฮ็ดไว้นี่มันสิออกตามที่เว้าบ่คือสิคือเว้าบ่ใส่คาถาอาคมบ่ได้ใส่หยังหลายเอาพ่อลองมึงดูนี่แม่นบ่ที่เฮาเฮ็ดไว้แม่นบ่นี่
อืม
นี่คือต้นที่ไม้ไว้หืม นะครับบางหันเพิ่นไปร้อยกีดทั้งพุ่น
เปิดเอาหลีได้เลย
เปิดเลย
อืม
อันกรีดเทื่อแรกมันที่เป็นจังซี่ติ
เออต้องกรีดหลายเทียก่อน
ต้องกรีดหลายๆเทื่อแม่นบ่
มันจังสิออกอืมให้มันลงไป
ต้นต้นนี่ก็พักไว้สี่ปีคือเพิ่นติ
เออ
ต้นนี่ก็พักไว้พร้อมกันว่าสี่ปีนี่ครับเปลือกที่ว่าไอ้เมื่อวานแล้วนะครับมันจะค่อยกระเทาะออก นี่ก็คือนี่ก็คือบิดบิดนิดหน่อยมันก็ออกแล้วนะครับมันสร้างเนื้อเยื่อใหม่ แม่นบ่พอ
อืม
นี่ นะครับ ปอดพี่น้อง เพิ่นว่าสี่ปีมันบ่ไหล มาเบิ่งมาเบิ่งมาพี่เอาพี่เร็วเร็วเร็ว เห็นบ่ เพิ่นกรีดอันแรกเพราะว่าคนที่บ่เชื่อว่ามันไหลอีหลีบ่ เพิ่นมันเปิดจักจักรอบก็พอ
สามสี่รอบพอแล้ว
สามสี่รอบมันจังสิไหลโจกๆแม่นบ่
เออ
สิบ่ได้เอากระถังมาแซวติบัดนี้ <laughs> แม่นบ่
อืม คอยออกไปย้ำเรื่อยอยู่
เห็นจังซี่แล้วคิดจังได๋เอา จากที่ว่าบ่เคยกรีดมาเลยนี่พักไว้นี่ ฮะ
มันก็ดีกว่าเก่าอยู่นั่นแหล้ว
ดีกว่าเก่า
อืมแต่กี่มันกี่อะไรมันบ่ได้เงินเด้ บ้านก็สิได้เงินหลายเที่ยอยู่เด้นี่ว่าคันออก
อืม นี่ อันนี้คือ
ดีปานใด
เพิ่นเปิดให้เบิ่งครับลักษณะในการที่ว่ามันบ่ไหลมาเลยพักอยู่สี่ปีแม่นบ่ พักจักปีนะ
สี่ปีแล้ว
สี่ปีอันนี้คือกรีดเทื่อแรกมันบ่นี่
เออ
เบิ่งห้อยกรีดได้ แต่บ่มีห้อยกรีดมาเลยเนาะ
อืม ไหลแล้วติ นั่นแหละ
ไหน
ไปมึงกันนะ
เอามาต่อมาต่อ ออกแล้ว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  มาแล้วมาแล้วล็อก
เดี๋ยวเพิ่นไหลออกมาแล้วบัดนี้
ป๊าดเป็นยังไงเอา ความรู้สึกตอนนี้ ฮะ ที่เจ้าพักมาสี่ปีก็มาเฮ็ดแล้วมันไหลนี่เป็นเป็นยังไง
มันก็ดีคักแล้ว ดีกว่าเก่าคักแหละแต่กินบ่ได้เงินเด้ ก็สิได้เงิน หมอหมอดี
หอยหอยหอย มาแล้วครับมาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้ง มาพี่มาพี่ เบิ้งลักษณะการไหล
สิได้กรีดมาอีกอยู่เด้อโอนโอ้ไหลอีหลีว่ะ
นี่ครับ มาแล้ว หนึ่งเดือนผ่านไปบ่ต้องเสียเวลาใส่ฮอดสามสี่ปีบ่ต้องเสียโอกาสฮอดสามสี่ปีเดี๋ยว
ดีกว่าตัวนี้ตัว
อันนี้ผมหมอลองกรีดเบิ่งกันเด้อ
ฟังยินปะ นี่เด้อครับอันนี้อันนี้อันนี้พ่อหมอบ้านเองกรีดเองได้ป่ะนี่ ต้นคู่กันเลยต้นนี้
ดีดีมันบ่ได้กรีดโดน สี่ปีนี่
สี่ปีเบิ่งดูบัดนี้เบิ่งแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ได้ผลอีหลีตัวนี้
เบิ่งพี่น้อง อันนี้คือมาแก้ปัญหาไว้ในเบิ่งหลักฐาน เห็นบ่ นี่ ต้นเปลือกกระท้อเลยนี่ มาแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ไหลออกมาแล้วเว้ย ไหลดีตัวนี้ไหม
เป็นยังไง
ก็เลยสิได้เงินแต่กี้มันพักไว้สี่ปีก็ขาดรายได้ไปหลาย
คิดเทื่อแรกนี่คิดว่าจังไดว่าพ่อหมอใส่สูทจังซี่มาหาเฮ็ดหยังในสวนยางเจ้าความคิดของเจ้าที่เห็น
มันมันว่ามันมาหาเอาเลข
ว่ามันมาหาเอาเลข
ว่าเป็นมาหาเอาเลขว่าซั่นอ่ะ แล้วพ่อเจ้าเห็นจังซี่แล้วนี่ ที่ยางพักว่าสี่ปีการเสียโอกาสของยางแล้วเจ้ามากินมือนี้เป็นจังไดความรู้สึก
ซื้อมันก็ดีขึ้นก็เก่าแล้วได้เงิน
ซื้อมันก็ดีขึ้นก็เก่าแล้วได้เงิน
รู้สึกดีขึ้นได้เงินว่าซั่น
แต่กี้มันบ่ได้เงินเด้มันขาดรายได้
ขาดรายได้นะครับอันนี้คือต้นที่มาเฮ็ดไว้มันบ่นี่
อืมสี่ปี
เจ้าบ่ได้ตัวผู้อื่นมันบ่นี่
บ่ นี่ก็ห้อยเปิดใหม่
มาเบิ่งครับมาเบิ่งรอบต้น
บ่ได้
ว่ามีการมากี่ต้นไม้บ่ที่มาเฮ็ดไว้ ของเดือนที่แล้ว อยากฝากถึงเกษตรกรท่านอื่นบ่ว่า ได้เฮ็ดทดลองแล้วมันเป็นจังไดนี่
เกษตรกรนี่ไม่เฮ็ดคือกันนี่ล่ะ
อ่า
เฮ็ดแบบเดียวกันนี่ล่ะมันก็บ่เสียโอกาสมันก็ได้เงินเพิ่มขึ้นอีก
เสียเงินบ่นี่
บ่บ่ได้เสียจักบาท
บ่บ่ได้เสียจักบาท
เสียแตะไก่
เสียตะไคร้
<laughs> เดี๋ยวแล้ว
คันมีบ่มีก็บ่เสีย
เดี๋ยวเราสิได้กินต้มไก่เพราะว่าอยากมันออก
เออ
เฮ็ดสิบต้นมันออกจากต้นเอาตามตรงเลย
ออกหมดทุกต้นเลยเนาะ
ออกบ่ทุกต้นแหล้วเนาะ
ของเราออกมาทุกต้นมาสั้น
สิบต้นออกหมดทุกต้น
ถ้าบ่เสือ มาเบิ่งได้อยู่ไสอ่ะมาเบิ่งได้อยู่ไสสวนนี่ให้เขานำมาเบิ่งเลยอยู่ไส
อืมก็อยู่นี่ละอยู่บ้านหนองบัว
อ่า
ตำบลช้างเผือกนี่ละหมู่ห้าตำบลช้างเผือกอำเภอสุวรรณจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ละ
ครับ ครับผมครับถ้าผู้ใดบ่เชื่อว่าแปลงยางแปลงนี้มียางไตหนึ่งบ่ หรือว่าปัญหาพวกเนี่ยผู้ใดมีกะทักเพจพ่อหมอได้อยู่ที่ช่องพ่อหมอเกษตร Facebook YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับคำว่าพ่อหมอเกษตร ปัญหาทุกอย่างพ่อหมอแก้ได้ นะครับโทรปรึกษาหรือว่าทักเข้ามาในเพจได้เนาะมื้อนี้ก็ได้มาซอยเหลือเกษตรกรอีกผู้หนึงแล้วก็เป็นที่ภูมิใจดีใจว่าเห็นจังซี่
ดีใจ
ฮะ
ดีใจอยู่อยากให้พี่น้องเฮ็ดนำกันเบิดทุกคนจังซี่ล่ะคันผู้ใดมีปัญหา
เอาดีใจ
ดีใจคือจังหยินนี่มันมันดีใจแบบ
อ่ะตบมือตบมือนะตบมือพ่อหมอเดี๋ยวจังหน่อยนะโอ้โห
ตบไว้ก็ได้
ตบเองก็ได้อาจารย์อ่ะขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้กะสวัสดีครับเดี๋ยวผู้ใดถ้า มีปัญหาจะเริ่มอย่างนาไต ทักในช่องเพจพ่อหมอเกษตรนะครับ พิมพ์เข้าไปเลย พ่อหมอเกษตร Facebook YouTube อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
อยากโดนพ่อหมอเปล่าจัดให้